จ้า เอฟ ซี ยายเดือน ชาแนล มาแล้วเด้อ มื้อนี้จะมาแกงขี้เหล็กจ้ะขี้เหล็กแบบบ้านๆเฮา
มื้อนี้แกงขี้เหล็ก
แล้วก็ อ่าใส่หมูย่างจ้ะบางคนก็มักหนังก็ใส่หนังเนาะบางคนมักหอยก็ใส่หอย แล้วแต่คนมักจ้ะ
ขี้เหล็กต้มเอง
ต้มวังเว้นหั่นจ้ะ ไปซื้อจากตลาดมาอันใบสดๆมัน แล้วก็มาต้มเอาเอง
อืม อันนี้น้ำยะนาง
เพราะว่าบ่มักสิก็ต้มไว้มันอาจสิเปรี้ยวๆบ่แซ่บต้มเองดีกว่า อันนี้เครื่องแกงจ้ะ ใส่พริกใส่กระเทียมหอมแดงแล้วก็เกลือเกลือใส่ได้จ้ะเกลือ เกลือใส่ไปแล้ว อ่าน้ำปลานิดหน่อยปรุงเครื่องก่อนเลย ปรุงเครื่องก่อน อ่าตามด้วยน้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้าอ่ากะเอาประมาณนี้ เพราะว่าบ่ได้แกงหลายนะจ๊ะเนาะ ประมาณนี้แหละ
ฝนตก
ไก่น้ำเดือด รสมันจังใส่ที่หลัง
น้ำยะนางเนาะจ้ะ
จากน้ำยะนาง
แล้ว
ที่ออกดำๆน่ะคือน้ำยะนาง
อืม ขี้เหล็กต้มเองจ้า
จ้ะต้มเอง นี่จ้ะ ต้มเองต้มเองถ้าต้มไว้มันบ่แซ่บ มันเป็นสุ่มๆยังไงบุอ่อนก็ต้มไว้ นี่จ้ะแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก
อยากนำบ่
อ่าหมูย่างจ้ะหมูย่าง
ใส่หมูย่างค่ะ
อืมเอาซื้อเอาก็ได้หมูย่างมันตลาดนัด ผู้ได้มักหนังก็ใส่หนังจ้ะแล้วแต่แล้วแต่คนมัก แล้วแต่คนมัก แล้วก็ใส่ผักทั้งหลายลงไป
ผักมีหยังแหน
จ้าก็สิมีดอกหอม
่
อ่า ก็สิมีผักชีลาว ต้นหอมทั่วไปนี่แหละจ้ะ ต้นหอมทั่วไป
บักพริกเหรอ
ก็สิมี จ้ามีลูกโดดน้ำได้จ้ะเด้อนี่นี่ลูกโดดอ่ะนี่ลูกโดดอ่ะใส่ในหม้อเลย
อืม กับ
ลูกโดดมันจังแซ่บ อ่าอันนี้เราก็ใส่ทีหลัง ไป ไปผักอีตูกับอัน นี่ยังก็ผักกระแยง
อืม
แล้วก็ใส่ทีหลังเนาะจ้ะเนาะ
หอมจังเลย
หอมหอมเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ เดี๋ยวสิใส่ผงนัวแล้วจ้ะเด้อ
<chuckles> ผง
บ่หลายดอกจ้ะผงนัว
วิเศษ ใส่ผงวิเศษจ้า
อ่าพอประมาณ แค่นี้แหละจ้ะแกงบ่ยาก
เด้อ มากินนำกันเด้อจ้า เอฟซี
ผู้ใดมักหนังมักบักหอยก็ใส่ได้
โอ้ สีสันน่ากิน
อืมนี่แหละของแซ่บของนัวแกงแบบบ้านๆเฮา
แกงขี้เหล็กบ้านบ้านนะจ๊ะ ใส่ปลาแดก บ่ต้องใส่กะทิ แม่เลาบ่มักใส่กะทิ แม่ตักซิมนี่ก็ได้ ให้มัน
อืมอ่าข้าวเบือลงไปเพื่อความเข้มข้น
ครบ เออ น้ำข้าวเบือ
อืมแต่ว่าจะพึ่งใส่ไปก่อนข้าวเบือนะเพราะว่าได้มันจะติดก้นหม้อจ้ะจะข้นยากเอาใส่ตอนมันเดือดเดือดตอนเฮาไก่เฮาสิปรุงแล้วปล่อยเดือดสักพักหนึ่งก็เอาผักอีตูกับผักแยงลง
เหลือหยัง อีตู่กับผักขะแยงใส่นำก้น
ผักขะแยงเออถ้าผักถ้าให้มักแต่ผักอีตูก็ใส่แค่ผักอีตูจ้ะอันนี้เดือนซื้อมาทั้งสองอย่างก็เลยสิใส่นำกันแซ่บเพื่อกันล่ะจ้ะหอม
อืม หอมห่วยห่วย
หอมหวยหวย
<laughs> ฝนตกปรอยปรอยจ้า
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเพิ่งหาตอนิแม่ชิมเด้อ
ซ ม อยากนำบ่พี่น้อง
ใส่น้ำปลาจักหน่อยจ้ะ
เพิ่มน้ำปลา
อ้าวเพิ่มน้ำปลาลงไปตามนี้แหละแต่ว่า
แม่บ่ได้ใส่บักแข้งบ่
อันมื้อเช้าบ่ได้ต้มใส่ปลาแข้งหาปลาแข้งบ่พอก็เลยฟ้าวซื้อฟ้าวออกมาคนมันหลายไหมอ่าบ่อยากอยู่หม้องคนหลายๆก็เลยบ่ได้ได้ปลาแข้งมาต้มใส่เพราะว่าปลาแข้งมันสิเฮ็ดให้จืดง่ายไง
อืม อืม
จืดง่ายจืดง่ายนี่จ้ะนี่แหละหมูย่างคอหมูย่างจ้ะเนี่ยแซ่บ
อืมหอม แกงขี้เหล็กใส่คอหมูย่าง
อืมแต่ว่าแกงแบบลาวๆเฮาบ่ได้มักหนังก็ใส่หนังเข้าไปแล้วแต่อ้าวผักขะแยงจ้ะขะแยงเอาลงไปตามด้วยผักอีตูผักหลายๆมันจังแซ่บหอมเลยล่ะบาดนี้มาเด้อพี่น้องมุดจอมากินเด้อโดนละไม่ใช่เดือนบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเพิ่งจะมาเฮ็ดนี่ล่ะขออันให้เขามาขายผักขี้เหล็กโคดีอันเป็นมัดเป็นมัดนี่แต่ยอดงามๆวางเว้นก็เลยมาต้มไว้เพราะว่ามีเวลาต้มเองดีกว่าไปซื้ออันก็ต้มไว้แล้วมันบ่แซ่บ อืมโอเคแล้ว
โอเคหรือยัง
แต่ว่าให้เดือดอีกหน่อย
รอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยว
อืมให้เดือดอีกหน่อยจ้า
ให้แม่เลาชิมให้เบิ่ง
อืม เด้อ
บรรยากาศฝนตกพี่น้อง ตกปรอยๆตกเราก็เซาจ้า
ที่หมูก่อน
บรรยากาศดีวันนี้เย็นเย็น
ที่ใส่ถ้วย
ศาลา แม่นแม่ชิมเลย ชิมตรง
ที่หมูใส่ถ้วย
เออใส่ถ้วย
กินแล้วก็
กินไหนก็ได้
อ๋อ
เออ ชิมตรงนี้ก็ได้เดินไปก็ได้ แล้วแต่
บ่อันนี้จะให้เพิ่นเบิ่งซื้อเลยเป็นนางกินอยู่โต๊ะจ้ะ
อืม
มันสิมุ่มม่ามเกินไป
ชิมอยู่โต๊ะก็ได้เดี๋ยวย่าง
อืม
หอมมาเลย โอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บหอมอีหลีเด้
อ๋อ แซ่บอีหลีแหล้วอันน่ะทั้งดอกหอมทั้งต้นหอม
สิชิมนำอยู่
ของมักเลยแหละ อ้าวยายเดือนก็สิตักเด้อบัดเด้อ จ้ะ ตักสวยๆ นี่จ้ะ แซ่บแห้งหมูย่าง เห็นพี่น้องว่าคือบ่แกงขี้เหล็กให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น
อืม จัดเลย
ยายเดือน อ่ายายเดือนก็เลยจัดให้จ้ะ ถ้าอยากเบิ่งยายเดือนเฮ็ดหยังให้เบิ่งน่ะก็ เม่นมาบอกแล้วจ้ะเด้อ
คอมเมนต์มานะคะ
คอมเมนต์มาเลยอ่าอันนี้คือหมูย่าง
อืม
สันคอหมูย่างจ้ะ นี่ก็คือลูกโดด อืมอืม จะแซ่บคือหยัง ออมใส่หอยก็แซ่บคือกันนะจ้ะ เดี๋ยวงวดหน้าจะค่อยออมใส่หอย
ปาไปชิมบาดไปชิมให้พี่น้องเบิ่ง
อุ้ยลูกโดด
อืม น่ากินไหมคะ
จะแซ่บคือหยัง
ตาแซ่บจ้า
ไปย่างไปก่อนไปใส่
ไป เอาก็ย่างนำแม่ล่ะเนาะ
นี่
บ่ บ่ได้ตัดวิดีโอเดะ
รู้อยู่เยามาถ่ายเอาน้องนั่นเลย
เออ เอาแม่เดินไปเลย
เออเยามาถ่ายเอาดากนางงามเลย
เออ บ่ถ่ายดอก
เอาสูงๆเลย ดากนางงามมันงามแห้ง
ไปจ้า ไปซิม
มาแล้วมาแล้ว
นี่บรรยากาศข้างบ้านเนาะค่ะเนาะ ฝนตกสิจื้นแหน่จักหน่อย หลังจากที่เรากินหมูกระทะเสร็จแล้ว แม่เอาถ้วยหมูกระทะออกก่อนให้
เดี๋ยว
เออ
เออ
อืม เอาบัดนี้ซิม อุ้ย
แซ่บ แซ่บแห้งพุ่นน่ะ
ว่าสิบ่ซิมก็สิอดบ่ได้เดะ
นี่นะจ้ะอ้าวเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆ
อืม อีกพริกเหรอ
เออไม่ทึ่งลูกโดดไม่ทึ่งพริกล้อแล้วก็ไม่ทึ่ง
คอหมูย่าง
คอหมูย่างจ้าหอมๆเลย
ซิมบัดนี้
อ่ากระต่ายมากินกับแม่
แม่ชิมเลย
โอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องเลย ขั้นจมูก
จ้า
มาเด้อแซ่บๆเด้อ
พ่อบ่ซีมอีกบ่พ่อ ซีมอีกบ่
ไปทางไหนผู้พ่อใหญ่แว่น
เราอิ่มแล้ว
ต้องใส่จุกหมูกระทะป่ะ
<laughs>
โอ้มันคือตักยากคือแบบนี้ มันฮ้อนแหม อืม กินยากอยู่เด้อมันฮ้อน บ่คือตำบักหุ่งเด้อ
อืม <laughs> เป่าก่อน
มันสิลวกแขวเอาเด้
ลวกลิ้น อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องแม่เดือนนะคะ นี่แหละ ตามที่ปักหมุดเนาะ เป็นจั่งใด
อืม
แซ่บเวอร์เลย
แซ่บแซ่บ ครับครับ อืม
ร้อนร้อนใหม่ใหม่เลยนี่
อืม อืม ไอ้ตัวตัวเลยจ้ะ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ขันมาก็กินข้าวเหนียวนี่จ้ะนี่ข้าวเหนียวก็มีจ้ะ
สิซีมเด้อนี่
อืม เลยกินเลย
โอ้ย ลืมเป่า
นั่นแล้วก็ลวกลิ้น
<laughs>
อืม
ลวกลิ้นนี่กินหยังก็บ่แซ่บ
ลวกลิ้นลิ้งหด
แซ่บแซ่บ
แซ่บคักตัวมันบ่ได้เฮ็ดกินโดนละเด้ นี่ข้าวเหนียวจ้ะ
ข้าวใหม่ข้าวเหนียวอ่อนอ่อน
อ่าข้าวเหนียวใหม่ อืม
แซ่บอีหลี
แซ่บหอมเลยหอมไอ้ คอหมูย่าง แต่ว่ามันหาฮ้อนมันกินยาก แซ่บคัก แซ่บบ่ปรึกษาผู้ใด จังซี่แหละให้พร้อมได้จังไดพี่น้องเอ้ยอืม
อืม
แซ่บ
อ่าโอเค ปิดคลิปหน่อยค่ะ สิบสองนาทีพอดี กินอีกบ่
อืม นี่อีกคำหนึ่งกัน
อืม อีกคำหนึ่งก่อน ยั่วยั่วยั่ว
ยั่วๆเลยจ้ะ
อืม ผู้ใดอยากก็ซื้อมาแกงเด้อจ้า
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
ใส่บักหอยจูบนำก็ได้คันผู้ใดมัก
อืม มักใส่หอยก็เอาหอยใส่ มักใส่หนังงัวก็คือหนังงัวที่เขาต้มแล้วก็มีจ้ะ แต่ว่ายายเดือนสิมักไอ้ใส่หมูย่าง
อืม
เนื้อหมูย่าง หรือว่าหูหมูย่างก็ได้ค่ะแซ่บคือกัน
อืม หูหมูก็แซ่บมันกรอบ
อ้าหูหมูน่ะ ที่ยำกรุบกรุบแซ่บอยู่ กะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมมันกดติดตาม ยายเดือน ชาแนล ด้วยจ้ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามให้ยายเดือนในด้วยจ้ะเด้อยายเดือน ชาแนล แน่ เอาไว้คลิปหน้าเนาะจ้ะนะจงพ้อกันใหม่ ถ้าใครอยากให้ยายเดือนเฮ็ดอีหยังกะ คอมเมนต์มาบอกด้วยจ้ะเด้อ แล้วก็สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
อืมตัว
อ่า เบิ่งใกล้ใกล้จ้า เบิ่งใกล้ใกล้
เอ้ยฮ้อนเลยบัด